บูท ไม่เคยรู้ว่าฉันมีฝีมือใช่ไหมล่ะ
นี่ของนายเนื้อปลาซาดีนรสเลิศ
ระวังปีศาจนะ นายอาจจะคิดว่าหลีกหนีจากเหล่าปีศาจได้แต่นายคิดผิดถ้าหากละเลยพลังมหาศาลของ Ultra Powerful Guy ทุกคนมีใครเห็นเหล่าปีศาจแถวนี้บ้างไหม ฉันกำลังตามหาวายร้ายนามด็อกเตอร์ดราสติกเขาเป็นเจ้าแห่งการปลอมตัวและฉันคิดว่าเขาปลอมตัวเองให้เป็นเหมือนเขาคนนี้ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเขาจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อได้ขยายอาณาเขตของเครื่องผลิตระเบิดโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นเหมือนปลาซาดีนรสชาติดีที่ดูไม่เป็นอันตราย โอ้พระเจ้า มันคือเจ้าปีศาจร้ายนั่นจริงๆด้วยไม่ต้องกลัวหรอกนะ Ultra Powerful Guy มาช่วยแล้ว ฉันจะกำจัดวายร้ายพวกนั้นเอง ไปแล้วนะ
ว่าไงซาดีนอร่อยไหมล่ะ โอ้ดิไปอะไรไปอ่ะ โอ้ดิหยุดนะ นี่ฉันเองอ่ะจอนไงเล่า
พระเจ้าน่าจะเอาผ้าเช็ดปากมาด้วยฮะเดี๋ยวนะ ฉันมักจะสงสัยว่าทำไมซุปเปอร์ฮีโร่ต้องมีผ้าคลุมไหล่รู้แล้วล่ะ ฮะ โอ้
อยากรู้จังว่าวันนี้จะมีการโชว์ตัวที่ไหนที่ฉันจะเข้าร่วมและชนะบ้างหรือเปล่า ไหนดูซิคนคิดเงินคนขายอาหารคนตามทวงหนี้ฮะเจอละงานประกวดแมว ตอนบ่าย 2เหรอฉันไปคว้ารางวัลแล้วกลับบ่าย 3ก็ได้ เฮ้ ฉันออกไม่ได้เฮ้ฉันติดอยู่ในตู้โทรศัพท์ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในตู้โทรศัพท์ช่วยด้วย
และนี่เป็นหน้าที่ของ Ultra Powerful Guy ฉันมาเพื่อปกป้องโลก โอ้ย
นายช่วยฉันไว้เหรอ นายเป็นใครนะ
นายจำฉันไม่ได้เหรอ โอ้ยฉันนึกว่าทุกคนรู้จัก Ultra Powerful Guy ซะอีก
โอ้
ฉันเหาะและกระโดดข้ามไปยังตึกต่างๆได้ฉันชอบกินทำให้เริ่มรู้สึกว่าการเป็นฮีโร่นั้นทำให้ฉันเริ่มรู้สึกหิวแล้ว